โอเค เดี๋ยวเตรียมรอเชื่อมทีเดียวนะครับเตรียมกัน นี้จะต้องตัด ตัวท่อแคปทิวเนี่ย ไปเชื่อมทีเดียวนะครับ
เอาแคปทิว เล็กเหลือเกินเนี่ย
ครับเหล็กตัวนี้ชอบตัน จะเชื่อมใหม่ๆจะชอบเชื่อมตันกันเยอะ มือใหม่ต้องระวัง ตัวนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อย
หัดเชื่อมเยอะๆแคปทิว
ส่วนมากจะตันเชื่อมตันกันเยอะ ต้องเชื่อมบ่อยๆ
แล้วทำงานเชื่อมไหมรู้ยังไงตัน
ก็ผมมีวิธีเทสนะครับตามในคลิปนั่นแหละ จะได้ไม่เสียเวลามา ไอ้นี่ไงเดี๋ยวผมจะเชื่อมนี่ก่อนแล้วก็ ไปเชื่อมท่อ
เสียวฟันเสียวฟัน
ฝั่งไฮที่หลังขูดหน่อยนะ ก็จะเชื่อมนี่กัน โอเค เชื่อมทีเดียวเลยนะครับ
เชื่อมพร้อมๆกันเลยนะ
พร้อมกันเลย เพื่อความรวดเร็วนะครับ
มันยังไงมันเทียบในน้ำยามากไปตันหรือเปล่าหรือไง หรือว่ามันยังไม่เกิดความชำนาญในการเทียบ
ก็แล้วแต่บางทีมันตันได้ครับ
นะ
มันเล็กไง เล็กๆกัน
เสียงแบบนี้ อีดอีด
เอานี่ก่อน
อ๋อต้องบอกเสียงด้วยนะ เทียบ
สแตนเนอร์กันนะครับ
ส่วน
เป่าตรงด้านนอกนะครับตัวนอก ข้อท่อแต่
เป่าท่อก่อนไม่ได้ใช่ไหม
มันบางครับตอนนั้นบาง
อ๋อเดี๋ยวดังก่อนนะ
เบา ปังเป่าหนาก่อน
เป่าหนาก่อน นี่หนา ไอ้หนามันร้อนกัน
เป่าท่อหนาไปหาท่อเล็ก
แล้วก็ให้มันไหลไป แล้วก็ไหลไปเองนะครับ
สวย
โอเค เชื่อมท่อโหลต่อเลยครับ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
บอกไม่ยอมดับเลย เอาน้ำราดไหม
อ๋อไม่ไรไม่ไร
นะ
นี่น้ำมันนะเนี่ย
น้ำมัน
อ๋อราดก็ไม่ดับใช่ไหม ต้องปล่อยมันติดไปก่อน
น้ำมันก็เติมมาครับ
เฮ้ย เฮ้ย
สู้เลย
แล้วมันเมื่อไหร่จะแดงอย่างเงี้ย
รอมันระเหยไปกัน
รอมันจะ
รอจะเดินกันนะครับ ให้เมาให้มัน เดือดไส้พอกัน
ควันละอุเลย
เชื่อมท่อไฮกันนะครับ
อืมท่อนี้ไม่ได้เลยโดนไม่ได้เลยเยอะเกินนะ
น้ำมันมันหกออกมาไง
อืม
จริงๆวะ ใส่น้ำยากันนะ
ยาปิดรูไปเลย ไม่เอานะ
เออ
ครบเองละ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวต้อง เทรนเนอร์ฝั่งไฮเดี๋ยวค่อยเชื่อมนะครับ test ก่อน เราเชื่อมตัน
อ๋อเทสก่อนเลยนะ เอออ๋อเทสก่อน
ครับตอนนี้มี5ท่อแต่2ท่อล่างไม่ได้ใช้นะครับ
แต่ก่อนเห็นนี่เขาผ่าเผยเครื่อง
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอามาเสียบ test กันนะครับ อ๋อนี่บักกี้ไว้เลยเนี่ย
เออมันกินเนี่ย
เดี๋ยวนะ นี่เสียบได้ไหมเนี่ย
โอเวอร์โหลด
เสียบโอเวอร์โหลด ชั่วคราวแล้วกัน เดี๋ยวจะเสียบ test แรงดันขอบจะ test ว่าเชื่อมรั่วก่อนนะรั่วไหมนะ พอเสียบได้ก่อน ต้องรื้อยำห่างปากอีกที ต้องรออีกนาน ของใครเอ่ย
ของผมเดี๋ยว
เอาไปท่านนะ
ก็ขายของอยู่
โอเคครับ
ยังไม่เสร็จ อยู่กับปลาจะซ่อมตู้เย็นก่อน
เสียบปลั๊ก ตู้เย็น
เช็ดก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไป
ดูแรงอัด
อันนี้มีควรออกนะครับ
ช่างกำลังซ่อมอยู่โอเค
แรงอัดดีไหมใช่ไหม
ฝั่งนี้กัน เทสฝั่งนี้ต้องมีแรงดูดเข้านะครับ เนี่ย ปิดฝั่งนี้นะครับ
ดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยว่าอย่างนี้ใช้ได้
นี่นะฮะ
อ๋อเธอปิดดูดเนี่ยแสดงว่าไม่รั่ว
ครับ ไม่ตันครับไม่ตัน ไม่ใช่ไม่รั่ว
ตันไหม
ไม่ตัน
อ๋อไม่ได้อ๋อลอง
test ว่าเป็นการ test ว่าไอ้ strainer ที่จะเชื่อมไม่ตันนะครับ ให้ปิดรูฝั่งนี้แล้วให้มันดูดเข้าฝั่งนี้นะฮะ
อืม
นี่วิธีเช็ค
จะดูดมัน
ว่าตันไม่ตันนะครับ
จะดูดมือนะครับ ปล่อยดังปึ๊ก
ปล่อย
โอเคเกจวัด เอามาวัด ไฮนะครับตัวนี้เลย ที่เอามาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวสิหายขึ้นเท่าไหร่ มองไปเนี่ย เดี๋ยว ปิดเตียงกันนะเดี๋ยว ฝั่งนี้ก็ดูดเข้าแล้วนะ อ้าว
หืม
เหมือนควันออกมา
เอาอะไรออก
ฝุ่นออกมานี่วะแป๊บนึงนะ เอ๊ะ ตันนะ อ้าวเมื่อกี้ยังมีออกอีกนะ เดี๋ยวนะ ผิดพลาดประการใดเอ่ย
แต่คอมเดินนะใช่ไหม
คอมเดินครับคอมเดิน
อ่า
แป๊บนึง
พลาดประการอะไร
ผิดพลาดประการใดเอ่ย ตัวนี้แรงดูดมี หรือว่าตันนี่ ตันที่เชื่อมนี่แหละ งานเข้าแล้ว เดี๋ยวนะ เอานี่ออกเลยครับเดี๋ยว มันไม่ฟีดเลยเมื่อกี้ ไหล น้ำยาเยอะไปปะ ท่อโลดูดได้นะฮะโล แต่ทำไมหายไม่ออก เผื่อเชื่อมตันนะ ตัดตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะฟีดเลยนะ วางที่เสียบปลั๊กด้วยนะครับ
เสียบเลยใช่ไหม
เสียบเลยดูแรงอัดหน่อย
ระวังไฟนะ
ดูว่าท่อโลหายมันกับกันไม่น่าครับนะ
ไง
ก็ออกนะ ไม่ตันนะ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนี้ อัดมันน้อยจัง